สวัสดีครับพี่น้องครับ ถ่ายทอดสดตอนเช้าตอนบ่ายแจ้งความ ไหว้หลวงพ่อไหนก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ เท่ากับกฎหมาย เมื่อเช้านี้ก็ได้ผ่านไป จะเข้าที่นครสวรรค์นะครับก็ดีไปเจอเอาด่านตรวจ หรือจุดตรวจ ทางตำรวจบอกว่าเป็นจุดตรวจจับความเร็วโน่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นคือ เอาว่า กฎหมายมันต้องศักดิ์สิทธิ์นะครับ ระเบียบหรือคำสั่งต่างๆ นี้ก็ยังเป็นรองกฎหมายอยู่ นะครับพอดีผมบังเอิญ ไปเห็นเอา เจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ของสภ.พยุหคีรีนะครับก็ว่ากันไปนะครับว่า กฎหมายที่ เขาไม่อนุญาตให้ใช้ได้นะครับก็คือกรณีที่ วิทยุสื่อสาร นะครับวิทยุสื่อสารนี่มันต้องใช้ของทางราชการเท่านั้นนะครับ แต่ที่ผมเห็นนี่คือมันไม่สามารถที่กสทช.เขาจะ ออกใบอนุญาตให้ได้นะครับ เห็นมีจำนวนอยู่4เครื่องนะฮะ เอาว่าเมื่อเช้าเนี่ยเราเลยบอกกับพี่น้องประชาชนไว้ว่า นะครับ คือเลยบอกประชาชนไว้ว่า ถ้าท่านออกใบสั่งให้กับประชาชน มันไม่มีใครชอบอะครับแต่เดี๋ยวเราจะออกใบสั่งให้กับ เจ้าหน้าที่ตำรวจบ้างนะครับของ พยุหคีรีนะครับ ตำรวจภูธร เดี๋ยวตัดเลขคดีกันเลยละวันนี้ สวัสดีครับขอพบพนักงานสอบสวนแจ้งความครับเพ่ ด้านในเลยเนาะห้องพนักงานสอบสวน ครับผมขอบคุณดับมากครับ เดี๋ยวนะครับ โอเคสวัสดีครับผู้กอง สวัสดี ขออนุญาตผู้กอง ถ่ายทอดสดสักนิดนึงอะเนาะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ผมได้ไปเจอเอา จุดตรวจ นะครับซึ่งเป็นของโรงพักนี้นะครับผู้กองไพรัตน์เนาะ สุขโอ้โหนามสกุล สวยงาม ก็พอดีคืออย่างนี้ผู้กอง คือผม นะครับรณรงค์ เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าต้องการเห็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติอะไรที่มันถูกต้องตามระเบียบหรือกฎหมายนะครับก็คือผมเองเนี่ย ในกลุ่มเพจของนักรบด่านเถื่อนเนี่ยไม่มีเจตนาอื่นที่จะไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับเจ้าหน้าที่รัฐ นะครับถ้าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติอะไรที่มันตรงไปตรงมาซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยที่ผมพบเห็นนะ ก็คือท่านไปตั้งจุดตรวจท่านบอกว่าจับความเร็ว แต่ก็มีประชาชนร้องเรียนไปที่ผมนี่เยอะเลยก็คือกรณีที่ มันไม่ใช่จับความเร็วกลายเป็นว่าผิดอะไรก็จับหมด นะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายการเรียกเนี่ยการเรียกหยุดรถในช่องทางเดินรถเนี่ย มันไม่ชัดเจนนะผู้กอง อย่างเช่น บอกจับความเร็ว แต่ท้ายที่สุดจับรถคอก นะครับสูงบ้างอะไรบ้างรถทุกที่นอนมาก็โดนกันนะครับแล้วหนักไปกว่านั้นก็คือสิ่งหนึ่งที่ผบ.ตร.นะครับคนใหม่ท่านเน้นย้ำมากรณีที่ ถ้าเป็นการไปตั้ง มันต้องประชาชนต้องร้องเรียนไม่ได้ หนึ่งเบอร์โทรผู้บังคับการต้องมี นะครับแต่เมื่อเช้านี้ที่ผมผ่านมา ปรากฏว่าเอาเบอร์โทรสำนักงานผู้บังคับการใส่ นะครับซึ่งเป็นเบอร์ออฟฟิศหรืออย่างไงก็ไม่ทราบนะครับ อันนี้ก็ถือว่าผิดระเบียบ การบีบตรวจ จาก4ช่องจราจรเหลือแค่2ช่องตรงกลาง การหยุดรถก็ไม่ชอบด้วย ระเบียบการตั้งจุดตรวจเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นการเรียกเฉพาะคันที่ มีพิรุธน่าสงสัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องให้รถเขาจอดซ้าย มันก็บล็อกไว้เรียบร้อยว่าจอดแล้วมันต้องจอดในที่ปลอดภัยใช่ไหมฮะผู้กอง แต่ปรากฏว่าซ้ายท่านก็ให้จอดขวาก็ให้จอด มันเป็นคือถนนสายเอเชียมันเป็นถนนเส้นหลักที่จะลงภาคเหนือนะครับ แล้วเสร็จแล้วปัญหาการตั้งจุดตรวจในถนนเมนเนี่ย มันสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน แล้ว คำสั่งที่ผบ.ตร.ท่านสั่งเอาไว้เนี่ย ช่วงนี้ต้อง set zero ก่อน และทีนี้เมื่อเช้านี้ทางสารวัตรท่านก็แจ้งผมว่า เป็นนโยบายของจังหวัด
น่าจะเป็นช่วงเทศกาลช่วงปัจจุบันนี้ใช่ไหม
ก็เป็นช่วงเทศ ใช่ครับ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลก็ว่ากันไป
เพราะปกติที่ก็ไม่มีการตั้งจุดตรวจแต่น่าจะมีช่วงเทศกาล
ก็ ครับน่าจะมีคือผมไม่ได้อะไรมากมายผู้กองเพียงแต่ว่าถ้าจะตั้งก็เอาให้มันถูกต้องที่ประชาชนจะร้องเรียนไม่ได้
ครับ
เมื่อเช้านี้ก็ลงไปพูดคุยแล้วก็เหมือนกับว่า เอาง่ายๆเนาะระดับ ร้อยตำรวจระดับ พูดง่ายๆว่าเขาก็ไม่อยากจะมาเขียนใบสั่งให้ประชาชนหรอก ใช่ไหมฮะแต่ทีนี้ว่า เห็นทางร้อยตำรวจโทท่านหนึ่งอายุมากแล้วจะเกษียณแล้วท่านบอกว่าถ้าไม่เขียนก็เหมือนเขาจะโดนสารวัตรดูเอาเพราะว่าสารวัตรพาไปเองพันตำรวจโทพาไปเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มัน คือผมเข้าใจ พี่เขานะเขาก็อึดอัดพอสมควร
แต่ ก็ดูเจตนารมณ์เขาน่าจะ อำนวยความสะดวก
มันไม่ใช่สะดวกถ้าเป็นถนนหลวงนี่ไม่สะดวกแน่นอนนะครับถ้าเป็นการอำนวย
เพราะมันเป็นทางตรงนะมันทางช่วงพยหารมันทางตรงแล้ว
ใช่ครับ
รถจะใช้ความเร็วเยอะ
อ่า
อาจจะเป็นการ ป้องปราม
อ่า
ด้านความเร็วน่าจะเจตนาอย่างนี้มากกว่าถ้ามองนะมองนี้นะ
อ๋อ มัน ถ้ามองในอย่างนั้นมันก็
อืม
ถูกอ่ะผู้กองแล้วเราก็ไม่ได้เห็นแย้งถ้ามองในแง่นั้นแต่เมื่อเช้านี่เท่าที่เห็นไม่ใช่จับความเร็วครับมันรถที่ชาวบ้านมาพูดคุยกับผมเนี่ยรถ
เนาะ
กระบะที่ใส่คอกเนี่ย จะโดน เยอะที่สุดแล้วเขาแจ้งผมว่ามัน คือพูดง่ายๆว่าบางทีความผิดนั้นเจ้าหน้าที่ยังไม่เห็นด้วยซ้ำไปแล้วก็มาเดินเลาะเอา นะครับอันนี้คือชาวบ้านเสียงของชาวบ้านที่เขาไอ้นี่มา ทีนี้ไอ้เรื่องประเด็นนั้นเดี๋ยว
โอเค
ผม อย่างนี้นะผู้กองผมแจ้งให้ทราบก่อนว่าที่ผมเดินเข้ามาหาพนักงานสอบสวนวันนี้ ประเด็นไอ้เรื่องตั้งด่านที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำหนังสือส่งไปให้จเร ที่กรุงเทพนะครับทีนี้ว่าประเด็นที่ผมจะแจ้งกับผู้กองวันนี้แล้วก็ตัดเลขคดีให้ผมด้วย4เลขนะครับแล้วผมจะเดินทาง นะครับก็คือเรื่องการมีและใช้วิทยุสื่อสารที่ถ้าพวกท่านซื้อกันมาเอง นะครับใช่แหละถ้าใช้ให้เป็นประโยชน์ทางราชการมันก็ใช้มันก็ใช่แต่เพียงแต่ว่า
ซื้อเองพี่วิทยุส่วนมากซื้อกันเอง
ก็นี่แหละซื้อกันเองนี่แหละปัญหามันเกิด
หลวงไม่มี
เพราะว่า หนึ่งมันไม่ได้ไปลงทะเบียนนะครับกสทช.เองเขาก็หนักใจเหมือนกันว่าถ้าสมมติว่า อย่างเงี้ย ของราชการเนี่ยเครื่องละ 90,000 ระดับผู้กำกับใช้ 120,000 แล้วต้องรับผิดชอบและคลื่นวิทยุสื่อสารของตำรวจเนี่ยมันต้องไม่สามารถไปจูนฟังเครื่องอื่นคลื่นอื่นได้ นะครับท่านใช้เล่นๆไม่ได้แต่ทุกวันนี้ที่พวกผมตามอยู่ตอนนี้ก็คือว่า มันเป็นวิทยุที่ซื้อมาจากจีน เครื่องละ 2,000 กว่าบาท นะครับที่มาขายกันเกลื่อนบางทีผมเห็นมานั่งขายกันหน้าโรงพัก ก็ผมเข้าใจนะว่าอาชีพตำรวจเนี่ยญาติผมก็เป็นตำรวจมากมาย ทุกอย่างต้องนำมาเองทั้งหมด แม้กระทั่งพนักงานสอบสวนเนี่ยอย่างผู้กองเนี่ยนั่งอยู่ตอนเนี้ย ผมก็ทำหนังสือไปถึงสตช.แล้วว่าจริงๆน่ะมันต้องมีผู้ช่วยหมายถึงว่า ทางผู้กองเนี่ย มันต้องมีคนช่วยโดยใช้งบประมาณคือผู้กองก็ไม่ต้องออกเองด้วยนะครับมันมีงบอยู่ก็คือจ้างสำนวนละ50 บาทให้เด็กที่เขา พิมพ์ใช้10 นิ้วได้อะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้เราผมไปแต่ละจังหวัดนี่ผมไปเจอบางทีพันตำรวจโทใช้นิ้วได้นิ้วเดียวคือจิ้มแป้นพิมพ์ กว่าจะเสร็จแต่ละสำนวนเนี่ยมันช้าแล้วมันผมนั่งรอบางทีครึ่งวัน นะครับเห็นใจเพราะว่าท่านไม่ได้ไอ้นี่มาโดยตรงแต่มันเรียนเพิ่มเติมได้เพราะว่าการเรียนทุกวันนี้มันไม่ต้องไปเข้าคอร์สเข้าอะไรนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะปิดการถ่ายทอดสด แล้วจะนั่งคุยกันแบบอย่างนี้แหละเจตนารมณ์คือแจ้ง เรื่อง วิทยุสื่อสารที่เจ้าหน้าที่ใช้เมื่อเช้าเนี่ยจำนวน4เครื่อง นะครับก็ตัดเลขคดีให้ผม4เลขนะครับเพื่อ จะให้คดีนี้มันต้องเดินต่อ นะครับไม่ต้องรอ ปกตินี่ถ้าผมไม่มาเองเนี่ยผมจะเลือกแจ้งนอกเขตพื้นที่แล้วก็ส่งมาให้ท่าน และท่านก็ ทำถ้าจะสอบปากคำเพิ่มเติมท่านก็ส่งประเด็นไปให้ตำรวจที่กรุงเทพสอบผม นะครับแต่วันนี้เนื่องจากว่าเมื่อเช้าผมผ่านมาแล้วก็มาเจอความเดือดร้อนของประชาชนที่เขาร้องเรียนเอาไว้นะผู้กองนะ โอเคขอบคุณผู้กองมากนะครับขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะพี่น้องประชาชนก็คงเข้าใจ ขอบคุณมากครับ นะครับ ก็เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วยังไงจะรายงานให้ทราบครับสวัสดีครับ